สวัสดีค่ะ พวกเราจาก ยู จะกินนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ YouTube Content ที่เราได้ทำไปนะคะ ว่าเป็นอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเราขอแนะนำสมาชิกกลุ่มก่อนค่ะ 1. นางสาวธนมาศพลอยนิน 2. นายกรสวงกระแสเทพ 3. นางสาวธัญรัตน์มุงทิสาร 4. นางสาวสุจิตานุมาศลำและ 5. นายกฤษดาเดฟา สำหรับคอนเทนต์ YouTube ของเรานะคะ เราตั้งชื่อว่าเมนู 100 บาท ฉบับคนมีอันจะกินจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอัปโหลดวันที่ 3 เมษายน 2564 ผ่านช่องทาง YouTube ในช่องของเรานะคะ รายละเอียดการจัดทำคอนเทนต์ครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นได้โดยที่เรามี 5 คน เราตกลงกันที่เราจะทำคอนเทนต์โดยตั้งโจทย์ในครั้งนี้ก็คือว่าคอนเทนต์ฉบับคนมีอันจะกินนะคะ ให้สอดคล้องกับช่องของเราทำเกี่ยวกับอาหาร สร้างความน่าสนใจตรงที่เพิ่มโจทย์ลงไปด้วยงบจำกัดแค่ 100 บาทต่อคน สถานที่จำกัดแค่ในเซเว่นอีเลฟเว่นและนำสิ่งที่ซื้อมานะคะ มาทำเป็นอาหารให้มีความน่าสนใจแปลกใหม่ คอนเทนต์ของเราเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
I have these lucid dreams where I can. I have these lucid dreams where I can.
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวหมีอันจะกิน วันนี้นะคะ พวกเรามีงบกันคนละ 100 บาทในการไปซื้อของในเซเว่นเรามาดูกันว่า 100 บาทของแต่ละคนจะได้เมนูอะไรมากินกันบ้าง ไปดูกันเลย
เซเว่นเรามาดูกันว่าวันนี้งบ 100 บาท เราจะซื้ออะไรกลับไปกินกันได้บ้างนะครับ ไป
นี่นะคะเมนูในงบ 100 บาทของพวกเราถ้าใครสนใจไปทำตามกันได้นะคะ ก่อนอื่นเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหมีอันจะกินของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Don't
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Content ของเราที่ได้ลงไปใน YouTube นะคะ ที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นภาพบางส่วนนะคะ ใครสนใจสามารถดูได้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เราจะแปะไว้ให้ด้านล่างเลยค่ะ ผลการสรุปการทำ Content ในครั้งนี้นะคะ ว่าเราได้รับอะไรกันบ้างและ Content ที่เรามีผลอะไรบ้างสำหรับ Content ของเรานะคะ มีจำนวนการดูคลิปทั้งหมด 132 ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่เลยจากภายนอก 70 ครั้งผ่านช่องทางการโพสต์หน้าเพจ Facebook นะคะ ที่ทำให้คนมาดู แล้วก็เป็นอื่นๆนะคะ โดยตรงหรือว่าไม่ทราบหรือจะเป็นการแชร์การส่งต่อ การค้นหาทางผ่าน YouTube จะมี 20 ครั้งนะคะ หน้าช่อง YouTube ของเราก็คือ 71 ครั้ง ฟีเจอร์อื่นของ YouTube นะคะ ที่ไปเด้งให้สำหรับผู้ชมก็คือ 6 ครั้ง ค่ะ ต่อไป อายุของผู้ชมคลิปเรานะคะ เฉลี่ยอยู่ที่อายุ 18 ถึง 24 ปี ประเภทของอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับชมนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือมีการดูถึง 118 ครั้ง รองมาก็จะเป็นแท็บเล็ต 3 ครั้ง และในทีวี 1 ครั้งนะคะ จากการทำ Content ข้างต้นนะคะ เรามีการลงคลิปและโปรโมทผ่าน Facebook ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้คนเห็น Content เรามากยิ่งขึ้น และเราได้เรียนรู้จากการทำ Content ครั้งนี้มากขึ้นว่า เราต้องมีการทำรูปแบบที่น่าสนใจมากกว่านี้ มีการกระตุ้นให้คนสนใจมาเข้าชมทุกๆวัน สามารถดึงดูดผู้คนในการรับชม การสนใจหรือกระทั่งเป็นที่นิยมในกลุ่มคนหลาย ๆ กลุ่ม ครั้งนี้นะคะจะกลุ่มได้ที่กลุ่มอายุ 18-24 ปี การทำครั้งต่อไปเราจะต้องที่จะดึงดูดให้ครบทุกกลุ่ม ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ